สวัสดีน้องๆ Facebook ไม่มีอะไรมากอ่ะ จะมาสอนเพลงคำศัพท์เยอะด้วย <laughs> อ่ะเข้าเรื่องของเรานะคะ ก็เล่นสักหน่อยนึงค่ะน้องๆคะตามกระแสค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะก็กลับมาพบกับ Kru Mos Saranyoo นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปเนาะต้นคลิปก็คือมีเพลงคำศัพท์จะมาสอนนะคะ ซึ่งเซตคำศัพท์นี้นะคะ เป็นเซตคำศัพท์ขึ้นขึ้นลองลองคิกๆเอ้ยน่ารักมากน่ารักอ่ะเนาะเออมโนไปเองมโนไปเองนะคะ เซตคำศัพท์นี้นะคะน้องๆคะมันก็จะวนเวียนอยู่ในข้อสอบครอบจักรวาลนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เสียเวลามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ วันนี้อุปกรณ์ของเราไฮเทคมากเลยนะคะ ชื่อว่าเซตคำศัพท์ขึ้นขึ้นลงลงคิกๆนะคะ วิธีการท่องค่ะทุกคนคะมาดูกันศัพท์ตัวแรกเนาะอ่านว่าอะไรเนี่ย decrease นะคะ decrease ตัวที่สองคืออะไร drop นะคะ ตัวที่สามคือ D อะไรคะ decline นะคะอ่ะไปพร้อมกันนะคะเด็กๆคะรวดเลยนะคะ อ่านว่า decrease drop decline จำง่ายๆ คือลดลง เออ นะคะ ถ้าเจอคำศัพท์พวกนี้นะคะ decrease drop decline จำง่ายๆ คือลดลง เออ ต่อไปค่ะ แค่นี้ยังไม่พอเนาะ ให้อีก lessen ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า lessen อ่า เก็บป้าออกเสียงตามสิเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ diminish อีกครั้งหนึ่ง diminish เออ เก็เออ นะ หมดยังยังนะคะบรรทัดต่อไปเนาะอะไรเอ่ย reduce ease คือบรรเทานะคะ reduce ease นะคะ คือบรรเทา พวกนี้เลยนะคะน้องคะ decrease drop decline นะคะ lessen diminish reduce ease พวกนี้นะคะ มีความหมายเป็นไงคะ มีความหมาย negative ถูกป่ะแปลว่าอะไร ลง ถูกไหมแปลว่าบรรเทานั่นเอง วิธีการท่องนะคะ เซตนี้อ่ะมาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม decrease drop decline จำง่ายๆ คือลดลง lessen diminish reduce ease คือบรรเทานั่นเองค่ะ เออ และโลกนี้นะคะทุกคนคะ มันต้องมีอะไรมาคู่กันถูกปะมีลงแล้วมันมันต้องมีอะไรคะเด็กๆคะ มีลงแล้วมันก็ต้องมีขึ้นถูกต้องไหมอ่ะมาดูกันนะคะครูมอสให้อีกใจดีอ่ะแถมไปเลยนะคะ มีลงต้องมีขึ้นศัพท์ตัวแรกนะคะขึ้นถูกไหม increase อ่านว่า increase นะคะ increase ไง แล้วอะไรต่อจ๊ะ go up นะคะ go up ก็แปลว่าขึ้นเหมือนกัน ตัวสุดท้ายคืออะไรเนี่ยในบรรทัดนี้กับ rise นะคะคำนี้อ่านว่า rise เหมือนแบบเฮ้ยไล่ไปไกลๆอ่ะแต่แบบเฮ้ยเป็นการไล่ที่แบบกระแดะมากขึ้นมาเติม s ให้นางด้วย rise เออโอเคปะจินได้เนาะอ่ะต่อค่ะ อะไรเนี่ย ascent นะคะ ascent เนาะ ascent raise นะคะคำนี้ว่า raise ascent raise ก็ได้สบายใจขึ้นขึ้นลงลงเฮ้อ่าโอเคไหมเด็กๆคะก็เซตคำศัพท์ขึ้นขึ้นลงลงนี้นะคะทำนองไม่ได้ยากเลยนะคะ เราจะมาท่องเซตนี้นะคะ พร้อมกันนะคะหนึ่งรอบนะคะเป็นรอบสุดท้ายแล้วดังนั้นรอบนี้ตั้งใจไปพร้อมกันจำศัพท์ได้แน่นอนเนาะอ่ะมาค่ะ เซตคำศัพท์ขึ้นขึ้นลงลงคิกๆพร้อมหนึ่งสองสาม Decrease drop decline จำง่ายๆ คือลดลง lessen diminish reduce ease คือบรรเทา มีลงต้องมีขึ้น increase ไง go up กับ rise ascend raise ก็ได้ สบายใจขึ้นๆลงๆ เฮ้ เออ ฟินแล้วใช่ไหมคะ เอ้ยเก๋เนาะ ก็ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ครูมอสค่ะ ก็ฝากไปเซตหนึ่งนะคะน้องคะ กลับไปทบทวนกัน และสำหรับเพลงคำศัพท์อื่นๆนะคะ ที่เคยเอามาฝากกันนะคะน้องคะ ก็ท่องรอบเดียว ท่องสองรอบ ท่องสามรอบ มันอาจจะยังจำไม่ได้นะคะน้องๆ เออดังนั้นเนี่ยน้องๆนะคะ ก็กลับไปทบทวนกันแล้วกันค่ะ เอาไว้ว่างๆนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ โอเคไหมฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันใน Facebook ค่ะ บาย